จังหวัดนครนายกดำเนินโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข นครนายกลดราคาช่วยเหลือประชาชน ปัญหาราคาสินค้าแพง จังหวัดนครนายก โดยนายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดนครนายก และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครนายก จัดจำหน่ายสินค้าคุณภาพราคาถูก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน จากปัญหาราคาสินค้าแพง สินค้าที่นำมาจำหน่าย อาทิ เนื้อหมู เนื้อไก่ ชิ้นส่วนไก่ เนื้อจระเข้ ปลานิล กุ้งขาว และสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาพิเศษ ณ บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ร.9 เทศบาลเมืองนครนายก การนี้นายอุดมเขตราชนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้เยี่ยมชมโครงการ โดยมีนายประพลศักดิ์ ขันติชัยมงคล รักษาการแทนนายอำเภอเมืองนครนายก นางจิระนันท์บัวสำลี พาณิชย์จังหวัดนครนายก นายมงคลแก่นโพ รองนายกเทศมนตรีเมืองนครนายก พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ และพาเยี่ยมชมร้านค้าต่างๆภายในงาน พร้อมพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าและผู้ที่เลือกซื้อสินค้า โดยได้กำหนดราคาสินค้าดังนี้ เนื้อหมูกิโลกรัมละ 150 บาท เนื้อไก่กิโลกรัมละ 55 บาท เนื้อจระเข้กิโลกรัมละ 90 บาท กุ้งขาวกิโลกรัมละ 160 บาท ปลานิลกิโลกรัมละ 60 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 70 บาท และสินค้าอุปโภคบริโภคอีกหลายรายการ ที่นำมาจำหน่ายในราคาพิเศษ เพื่อลดผลกระทบค่าครองชีพของประชาชนในจังหวัดนครนายก ตามนโยบายของรัฐบาล ทั้งนี้มีประชาชนให้ความสนใจเข้ามาต่อแถวรอซื้อสินค้าราคาพิเศษเป็นจำนวนมาก